กวางอยากให้เพื่อนๆฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ มันอาจจะยาวนิดนึง กวางอยากทำสั้นๆนะ แต่ว่ามันไม่สามารถตัดตอนตรงไหนได้เลยอะแล้วก็ยิ่งตอนท้ายอะเพื่อนๆจะเข้าใจว่าทำไมการทำ Affirmation หรือการคิดในสิ่งที่ดีพูดในสิ่งที่ดีกับตัวเอง ในตอนเช้าแล้วก็ มันถึงสำคัญสำคัญมากๆ แบบที่มันไม่ใช่เรื่องของความงมงาย หรือว่าเรื่องของการกล่อมสมอง แต่มันเป็นเรื่องของหลักเหตุและผลทางวิทยาศาสตร์จริงๆ ก็ลองนำไปใช้นะ หวังว่าเพื่อนๆจะมีชีวิตที่มีความสุข แล้วก็มีกำลังใจมากขึ้นค่ะ เดี๋ยววันนี้กวางจะมาชวนคุยกันนะคะว่า Affirmation มันดียังไง ทำไมมันถึงได้มีพลังงานมากมายมหาศาลขนาดนั้น ที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตใครคนหนึ่งได้ จากคนที่เคยเจอแต่อุปสรรค กลายเป็นเจอแต่โอกาส แล้วก็ทำให้ชีวิตเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ในวันที่เรากำลังเจอปัญหา หรือว่าในช่วงเวลาที่ยากลำบากของชีวิตอะค่ะ ถ้าเรามีเพื่อนสักคนหนึ่งที่ เขาพร้อมจะ support เรา ยิ้มให้เรา เข้าใจเรา แล้วก็ให้กำลังใจเราด้วยคำพูดที่ดีๆ ด้วยแววตาที่เข้าอกเข้าใจอะ กวางเชื่อว่าทุกคนน่ะน่าจะรู้สึกดี แล้วมันก็คือรู้สึกชุ่มชื่นหัวใจ แต่ทีนี้ว่าในความเป็นจริงของโลกใบนี้ค่ะ เราไม่สามารถคาดหวังได้นะว่าในวันที่เรากำลังเจอปัญหา จะมีคนคนนั้นที่คอยเข้าใจเราไหม หรือว่าเพื่อนสนิทของเราคนนี้เขาจะ support เราไหม เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาก็มีเรื่องราวที่เขาต้องเผชิญ เขามีสิ่งที่เขาจะต้องไปฝ่าฟันเหมือนกันน่ะ ถ้าเราเอาความคาดหวังของตัวเอง หรือเอาก้อนปัญหาของเรา หรือว่าเอาความสุขความทุกข์ของเราอะค่ะ ไปฝากไว้กับผู้อื่น แล้วถ้าวันนั้นน่ะมันเกิดไม่มีใครสักคนที่อยู่ตรงนั้น ไม่ได้มีใครเข้าใจในสถานการณ์เดียวกับเรา หรือแม้กระทั่งเราอาจจะไม่ได้อยากเล่าเรื่องนั้นให้ใครฟัง กลับกันค่ะ ถ้าเราทำสิ่งนั้นด้วยตัวเราเองล่ะ ถ้าเรายิ้มให้กับตัวเอง ถ้าเราเข้าใจตัวเอง ถ้าเราให้กำลังใจตัวเอง ถ้าเราพูดในสิ่งดีๆ กับตัวเอง แล้วบูสต์พลังงานหรือว่าเสริมสร้างพลังงานก้อนเนี้ย ก้อนกำลังใจเนี่ยให้กับตัวเอง เราจะไม่ต้องรอหรือไม่ต้องหวังพึ่งคนอื่น กวางไม่ได้บอกว่าการมีเพื่อนที่ดีเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ใช่นะคะ การที่เรามีใครสักคนเข้าใจเป็นสิ่งที่ดี เหตุการณ์ต่างๆที่เข้ามาในชีวิตอะค่ะ เราไม่สามารถกำหนดได้อะว่าเราจะให้ความทุกข์ เราจะให้ปัญหา เราจะให้อุปสรรค หรือว่าเราจะให้ความท้าทายมันเข้ามาหาเราวันไหน ถ้าณวันนั้นเราไม่มีคนที่อยู่ข้างๆ ถ้าณวันนั้นไม่มีใครว่าง ถ้าณวันนั้นทุกคนก็ต้องแบกรับภาระของตัวเองเหมือนกัน แล้วตัวเราอะเราจะไปพึ่งใคร ตัวเองนี่แหละค่ะควรจะเป็นที่พึ่งที่ดีที่สุด เป็น safe zone ที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง การทำ Affirmation หรือว่าการยืนยันกับตัวเองด้วยความคิดที่ดี คำพูดที่ดี การทำ Affirmation ที่ดี ที่มันจะทำให้ได้ผล คืออย่างน้อยที่สุดตอนเช้า1ครั้ง ตอนเช้าคือหลังจากที่เราตื่นนอนเลย แบบว่ายังไม่ลุกออกมาจากเตียงนะคะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งคือก่อนนอน นอนลงไปแล้ว เราหลับไปด้วยความรู้สึกแบบไหน ความรู้สึกดี ความรู้สึก positive ความรู้สึกที่มีกำลังใจ ความรู้สึกที่มันมี energy ความรู้สึกที่มัน high vibration ตอนตื่นมาทำ affirmation เพื่อยืนยันกับตัวเอง ว่าเราคู่ควรสิ่งที่ดี เราดีพอ เรายอมรับในข้อเสียของตัวเอง หรืออีกมากมายในการคำพูดที่ดี เดี๋ยวกวางจะมีคลิปนะว่าเราควรจะพูดในเชิงไหน หรือว่าเราควรจะคิดอะไรกับตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าเช้าเราตื่นมา มันเหมือนกับสมองของเรามันยังโล่งๆอยู่ แล้วเราเอาสิ่งดีๆอะไปเป็นก้อนพื้นฐาน ไป back up ไปรองไว้ที่ก้นบึ้งของหัวใจเราอะ ในวันนั้นๆน่ะ ถ้าเราเจอเรื่องราวแย่ๆ เราจะมีก้อนพลังงานดีๆ อันเนี้ย แหล่งพลังงานดีๆเป็นของตัวเอง เราค่อยๆไปหยิบมันมาใช้ จากสิ่งที่เราให้กำลังใจตัวเอง ที่เรา confirm ตัวเองนี่แหละ แต่ถ้าเราไม่ทำอะ เช้ามาเราจะว่างเปล่า พอเราเจอปัญหา เราจะรู้สึกว่าเราขาดความสุข เราจะรู้สึกว่าเราขาดพลังงาน เราต้องไปหาจากคนอื่นที่มาเติมเต็ม แล้วถ้าณวันนั้นไม่มีใครอะ เราจะยิ่งขาดไปอีก เพราะเรารู้สึกว่าโลกนี้ไม่มีใครอยู่เคียงข้างเราเลยอะ เพราะฉะนั้นวันนี้อะค่ะ คือเดี๋ยวกวางจะมาทำคลิปแยกอีกเนาะว่า ผลลัพธ์ของการที่กวางได้ลองทำ Affirmation มาเป็นเวลา 2-3 ปีอะ มันสร้างผลกระทบหรือว่า เอฟเฟกต์อะไรในชีวิตกวางบ้างที่มันเปลี่ยนไป คือมันทำให้เราเปลี่ยนไปเลยอะ พอวิธีคิดเปลี่ยน ทุกๆอย่างรอบตัวการกระทำเราเปลี่ยน คำพูดที่เรามีต่อผู้อื่นเปลี่ยน ความคิดที่เรามีต่อผู้อื่นเปลี่ยน การกระทำ action ต่างๆมันเปลี่ยน เพราะฉะนั้นผลที่มันกลับมาหาเรามันเปลี่ยนไปหมดเลย วันนี้นะคะ อยากให้เพื่อนๆเริ่มต้นด้วยการเติมพลังให้กับตัวเอง ในตอนเช้าและก่อนนอนอย่างน้อย2ครั้ง ถ้าใครมีเวลาสามารถทำในช่วงแบบหลังพักเที่ยงได้นะ เพราะว่าบางทีอะเราเจอเรื่องราวที่มันแย่มากๆอะ คือบางคนถ้าใครบอกว่า โอ๊ยฉันไม่ต้องการหรอกกำลัง